ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อเลขออกวันที่รอคอย
ครับผม เออ
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น
ครับ
ซื้อเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะ ฝันดีคักฝันดีแน่เนาะค่ะ แล้วก็ตรงกับมื้อนั้นพระธุดงค์เพิ่นให้เบิกทรัพย์มา 538เบิกทรัพย์มาเบิ่งเลขฝันเจ้าของมื้อหยิบลอตเตอรี่นะจื่อได้บ่
ครับ อืม
ได้538ตรงกันกับเบิกทรัพย์เลยพระธุดงค์ว่าอันคันสิซื้อนะซื้อ538หันเด้อเพิ่นว่าจังซี่ ไปพ้อพระธุดงค์อยู่กลางวัดเนาะกลางป่ามื้อนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเขามาขายลอตเตอรี่ในวัดพอดี พระธุดงค์ก็เลยว่า สิให้โชคเบิกทรัพย์เด้อเบิกทรัพย์สิถูกเลขเพิ่นเลยว่าหยิบเอาตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้หยิบลอตเตอรี่นะ538 538แล้วก็3883เพิ่นว่าน่ะมื้อนั้นน่ะบาดนี้ก็เลยมาเบิ่งเลขเจ้าของตรงกันเป๊ะๆเลย
ตรงกันเลย
ตรงตัวฝันก่อนพระธุดงค์มาบอกอีกฝันว่าอั่นเขาไปในเมืองลับแล มีย่าเพิ่นได้บอกว่า อันพ.ศ.นี่โตหลงยุคเข้ามาเด้อว่าซั่นมันบ่แม่นพ.ศ.ที่โตอยู่แล้วว่า
ครับ
เอ้าข้อยไปหลงบ้านหลงเมืองมาแต่เหิงว่าซั่นพ่อยายแต่งตัวแปลกๆเนาะยายเลยเอิ้นเพิ่นจั่งซี้เนาะ อันผู้ย่าเฒ่าเพิ่นได้ว่าพ.ศ.นี่น่ะเป็นพ.ศ. 2538เด้อเพิ่นว่า
มาย้อนยุคเลย
ย้อนยุคคักแท้เด้อว่า เอ้อว่าซั่น38มันก็ห่างกันหลายปีอยู่เดะเนาะ
ครับ
ปีนี้มัน68ห่างกัน30ปี บาดนี้ พ่อซื้อเลขไว้ ซื้อลอตเตอรี่ หลังจากพระธุดงค์มาบอกหยิบลอตเตอรี่มาแล้วฝันว่าได้ไปกินร้านอาหาร
ครับ
ที่แรกก็กินแต่ในครอบครัวเจ้าของนำพี่นำน้องเจ้าของบาดนี้พี่น้องก็เลยมาหลายโอปอก็เลยเอิ้นมามามากินได้บ่ถูกหวยว่าซั่น บาดนี้ พี่น้องก็เลยเอาโต๊ะมาต่อกันนะโต๊ะมันมีส่ำนี้เนาะมันก็เจ้าของร้านก็มาต่อต่อมันหลายคน ต่อไปต่อมา เต็มร้านอาหารโอปอเอิ้นมาเบิดบ้านเบิดเมืองบาดนี้มาเอิ้นมาหลายแท้น้อว่าซั่น อันผู้ใหญ่ อยู่ทางโน้นสะอาดได้ว่าอันคือเอิ้นมาหลายแท้จ่ายไหวบ่ล่ะลูกว่าซั่น ผู้ใหญ่ถามก็เลยว่าจ่ายไหวอยู่ใหญ่เพราะว่าข้อยถูกเลขหลายหลายแสนได้ว่าจั่งซี้เป็นแสนสองแสนพู้นเด้ข้อยถูกน่ะก็สิจ่ายไหวค่ากับข้าวก็สิบ่เกิน3,800หรอกติข้อยเลยว่าจั่งซี้
ในฝันใช่ไหม
ในฝัน
อืม
บาดนี้เขาก็กินอิ่มหนำสำราญเบิกทรัพย์ก็เลยว่ากับข้าวเหลือหลายๆก็เลยกินเล็มกินจนหมดของหวานก็มีลาบซี้นก้อยมีเบิด
ครับ
ฝันดีดี
อืมฝันดีคักเนาะ
เลยบาดนี้ บ่คักเด้เมื่อคืนนี่เอาอีกเด้
อืม
เมื่อคืนฝันอีกเมื่อคืนนี้เลขสิออกเด้บาดนี้ ฝันว่า โอ้ย แต่กี้น้องลิต้าบ่ทันดัง เดี๋ยวนี้น้องลิต้าดัง ได้ไปเป็นนักร้องแล้วว่าซั่น
อ่า
เขาก็ไปเบิ่งในโทรทัศน์ อีหล่าก็เต้นเนาะ ได้กลายเป็นนักร้องว่าซั่น บ้านเขาเลยว่า ยังแม่โป้มันบ่ทันดังว่าซั่น เลยให้เบิกทรัพย์นี่ เข้าไปในห้างใหญ่ เอาไปในห้างใหญ่เลย ไปเห็นเขาถ่ายแบบอยู่ เลยว่าสิเอาเบิกทรัพย์นี่ไปขึ้นปก ขึ้นห้าง ขึ้นบอร์ดใส่ห้างนะ ถ่ายรูปโปรโมทห้างเพิ่น
ในฝันนะนะ
ให้เป็นนางแบบเพิ่นว่า <laughs> แม่น เลยไปถ่ายท่านั่นท่านี่ เพิ่นก็เลยสแกนมามีแต่รูปงามๆ เพิ่นสิเอาขึ้นห้าง ให้เป็นนางแบบประจำห้างเลย เพิ่นว่าจั่งซี้
ว่าฝันดีตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่นะ แต่ว่าเลขเบิกทรัพย์กับน้องลิต้าสิเข้าบ่ ซั่นเด้ คิดว่า บาดนี้เบิกทรัพย์ก็เลยตื่นมื้อเช้านี้ เลยเว้าสู่หมู่ฟัง หรือสิออกอายุเจ้าของบ่
ครับ
เกิดวันที่ 24 เด้อค่ะเด้อ มีเพิ่มคือ 24 ก็บ่แม่นว่าเพิ่มดอก ปล่อยแต่ต้นงวด 24 กับ 38 คิดว่าสิมาตัวนี้อายุ
อืม
38 เพราะเขาเอาเบิกทรัพย์ไปขึ้นห้างแหม
ครับ
มันต้องเป็นอายุเบิกทรัพย์ว่า แล้วก็วันเกิดวันที่ 24 ยังบ่ทันได้ออกเนาะค่ะ มื้อนี้สิไปจัดเพิ่มคือ 2442 งวดนี้บ่ต้องไปซื้อตัวใดพี่น้อง มันสิอยู่ในนี่ล่ะ ในเลขเบิกทรัพย์เนี่ย 2538 คันสิเป็น 8 กับ 85 มันสิฝันวนอยู่ในหั้นแหม ฝันวนอยู่ในหั้นตลอด
แล้วก็ลูกชายก็มาฝันอีก
ลูกชายก็มาฝันว่าปู่ลากลงไปตีว่าซั่น ปู่ให้ตี 5 วิว่าซั่น
อืม
ลูกชายว่าตีบ่ไหวดอกปู่มันใหญ่ เอา 2 วิเพิ่นว่า
อืม
เอฟซีตีซอยเด้อ มันสิเป็นตัวใด เบิกทรัพย์เด้ว่าปู่น่ะเป็น 9 เพิ่นมาตีน่ะ 5 วิกับ 2 วิเป็น 952 ตัวนี้คันถืกได้เงินล้าน จัดไว้หมดซุหม่อง พออยู่ไสดึงบ่ให้เหลือ
อืม
925 กะเลขพระธุดงค์ตรงกับเบิกทรัพย์ 538 เอาเป็นว่าเลขสิมาวนอยู่ในรอบตัวของเบิกทรัพย์ มันสิมาวนอยู่นี่ล่ะ ว่าแต่ผู้ใดบอกให้ซื้อก็สิตรงเป๊ะอยู่ในนี่
ครับ
ก็ระวังเลขย่าให้เด้อ ย่ามาตำให้ มื้อนั้นเขียนใส่มือให้เจ๊แดง 9868 เนาะค่ะ 9868 เขียนให้ใส่มือ ก็เบิกทรัพย์สิซื้องวดนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คู่ ผู้ใดมักงบหน่อยทุนหน่อยโตเดียวแคนๆ ก็ 3883 อายุเบิกทรัพย์เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ขอให้ปังขอให้มา คันมีทุนแหน่ก็ลอง 2442 ไว้แน่เนาะค่ะ ซ่าเบิกทรัพย์บ่ได้เด้ เบิกทรัพย์ทุนหลาย ทุนหลายก็ตัดอยู่ 2538 เนาะ ตัดเอาอยู่ในหั้น ก็บ่ได้จับให้เบิดซุโตเด้ จับเอาที่โตมักเด้นี่
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
3223ก็มีนี่ตรงเกณฑ์เลยนี่ นี่แต่ว่าท่านบ่ได้จับออกมามันบ่มักแหม แต่ว่าคันถือก็สิอยู่ในวงนี่ล่ะพี่น้อง2538มันสิอยู่ในวงนี่ล่ะเลข
ครับ
ให้ FC ตัดเอาก็ได้ อันนี้คือ นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ ตรงกับเลขลูกชายเลขชาย952เลยเบิกทรัพย์
952เลขลูกชายแต่ว่าซื้อไว้แล้ว
952 652กลับหัวด้วยนะครับกลับนะเบิกทรัพย์652กลับไหม
ค่ะ ก็เอาปากกามาให้ในทั้งหลัง
เดี๋ยว FC จะว่าไม่เห็นอีก เดี๋ยวแตก3ตัวมาทำไง
เดี๋ยวสิ เขียนตัวมักให้
อืม
สิเขียนตัวมักให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ชอบนะคะ ค่ะอันบัตร
เอาชุดขอชุด3ตัวเบิกทรัพย์
ชุด3ตัว นี่ค่ะ3ตัวได้เงินหลาย
952 538
2ตัวได้เงินหน่อยแม่น3ตัวได้เงินหลายพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะ
นี่เป็นชุด3ตัวสำหรับคนที่ชอบเนาะ
ชุด 3 ตัว สาธุถือ3ตัวนะแม่เนาะ ผู้หมุนก็หมุนใส่เลขผู้ขา3ตัวตรงๆให้จ้าเที่ยให้แม่เบิกทรัพย์ได้ ยิ้มแขวกว้างๆแม่เนาะ
ครับผม
อันนี้คือชุด3ตัวใครที่ชอบจัด3ตัวได้เงินเยอะนะคะ
ครับ
มากะจัดคัดกับพานอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะ ถือว่าถือก็ต้องขออภัยบ่แม่นว่าเลขบ่ถือมาว่าผู้นั้นผู้นี้เด้อพี่น้อง
เป็น
แม
แนวทางเป็นแนวทาง
่นมันเป็นแนวทางคันเจ้าของเก่งกะฝันซื้อเองโลดอันนี้คือเว้าสู่ฟังบัดยามเฮาบ่เว้าว้ายไปร้อยถือผู้เดียวเพราะว่านะ
อืม
อันนี้ชุดเต็มชุดตัด2ตัว
ครับ
ค่ะชุดตัด2ตัว
ในวงกลมคือชุดเน้นใช่ไหมเบิกทรัพย์เอามือออกนิดนึงหน่อยครับ
แม่น
ข้างๆข้างๆบัง24โอเคนั่นแหละครับ
บางบ่ บางบ่
อ๋อแคปหน้าจอไว้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับ
ชุด
FC มันไม่มีใครรู้หรอกครับผมว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะก็เป็นการเป็นความฝันนะครับเป็นความฝัน
ความฝัน
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แต่ว่ามักชุด3ตัวพี่หลายเนาะมันได้เงินหลายดี
อืม ครับหรือว่า
เลข
ใครไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะครับเผื่อมันตรงกับเลขพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับผมเผื่อชอบนะฮะ เนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ